สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1การแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์นะครับ กับทางด้านเว็บ PayOK นะครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง กับทางด้านเว็บ PayOK เอาทำไมมันขยับไม่ไป โทษทีนะครับ โอเคเขาตัดหน้าเราก่อนนะครับเขาตัดหน้าเป็นกองโจร7ตัว เตรียมขึ้นมาตัวนี้ เรา ขึ้นค้ำสูงไปก่อนนะครับ ทับนำหน้าไปก่อน มานี่ก่อนครับผม เราเดินก่อน ไม่รู้ว่าจะ มีแนวทางยังไง ไปนี่นะครับผมไปนี่ไปนี่ ขึ้นตามมา เป็นกรรไกรสวรรค์ดีกว่าเรา เผื่อเขาเผลอเนาะ กรรไกรสวรรค์ ค้ำสูงขึ้นไป เตรียมเป็นสามเรียง เพื่อต่อสองในสเต็ปต่อไป ถ้าเขาไม่ตัดข้างเข้ามาก่อนนะ เขาไม่ตัดนะครับ เราก็เป็นสามเรียงเพื่อต่อสอง นะครับเพื่อต่อสองต่อหน้าโอ้โหโดนตัดเลย <laughs> เขาก็รู้ว่าเราจะมีแผนไปต่อสองเขา เขาก็เลยตัดก่อน เราก็หนีบไว้ก่อน หนีบให้เล่นไม่ได้เตรียมกินฟรี ตัวสีแดงคู่ นั่นแหละครับ ขึ้นมาหนุนแล้ว กินฟรีเลยครับเอาไม่อยู่แล้วงานนี้ต้องได้กินแหละตัวหนึ่ง ที่แน่ๆต้องได้กินตัวหนึ่ง อ้าวเขากินบ้างสอง เลขหนึ่งคุ้มไหมเอ่ยคุ้มไหม กินตัวไหนดีเขากินตัว2แลก2นี่ว่าลืมไปโทษทีมันคือ2แลก2ไม่ใช่2แลก1เขากิน2ด้วยนะครับ เขากิน1กิน2เราไปเข้าฮอต เราเข้าฮอตตัวที่2ถ้าเราฆ่าฮอตได้ก็ เรียบร้อยครับ ชนะนะครับ เขาหนีมาตรงนี้เพื่อให้เราฆ่าไม่ได้ งั้นเราไปนี่ ให้เราไปนี่เราไปนี่ <coughs> เอางั้นก็เรียบร้อยครับถ้าเล่นสเต็ปนี้ แสดงว่าเขายอมถ้าเล่นสเต็ปนี้โอเคครับ มานี่ โอเคเขายอมครับ อ้าวหนีไปเลย <laughs> ไม่อยู่แล้ว เข้ามาอีกคนหนึ่งมาแล้วครับ เราเดินก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้ามีคู่แข่งเดินคนใหม่เข้ามามันจะเริ่มมาเดินก่อนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับว่าเราตั้งกระดานใหม่ไป สามเรียง เว็บ PlayOK นะครับใครสนใจที่จะมาเล่นก็เปิด Google Chrome ขึ้นมาเลย ใส่มาเลย PlayOK เลือกเล่นหมากฮอตไทย คุณจะสมัครเป็นสมาชิกประจำ แบบมี user แบบมีคะแนนเก็บก็ได้ หรือจะเป็นแขกเล่นรายวัน ก็ได้แต่ไม่มีคะแนนเก็บนะแต่เล่นได้เหมือนกัน แต่ไม่มีคะแนนเก็บก็ได้นะครับ เลือกเอา ถ้าเป็นแบบมี password ประจำมี user ประจำนั้นก็จะมีคะแนน สำหรับให้คุณ สะสม แต่คุณก็ต้องจำรหัส password คุณดีๆแล้วกันอย่าลืมก็พอนะครับ โอเค เอาละครับเขาแทรกเข้ามาตัวนี้ตัวนี้ ไปนี่ครับ ไปนี่ทางนี้ ขึ้นมานี่ แทรกยาวไปก่อน แทรกยาวไป ขึ้นมานี่ ต่อไปครับผม ไปนี่ ขึ้นมานี่ ไปครับผม <coughs> ยาวไป ขึ้นมานี่ ขึ้นไปดันสูงค้ำสูงค้ำสูง ค้ำสูงเป็นหน้าจั่วแทรกมาหนีเข้าฮอตไปเลย หนีออกไปเข้าฮอต ตามกินฟรีอีกตัวหนึ่งแน่ๆนั่นแหละครับ เราจำเป็นต้องหนี เขาก็จะลงมาเข้าฮอตมานี่ เราลงไปนี่ น่าสนใจ ช็อตนี้น่าสนใจ เหมือนจะมีร่มอยู่ไกลๆ <laughs> ผมมองดูนะ เหมือนจะมีร่ม เดี๋ยวคอยดูก่อนเขาจะเดินตัวไหน คล้ายๆจะมีร่ม มีโดด มีร่ม มีสอง มีหนึ่ง มีสอง เอาแล้วครับ ไม่ลงมา ไม่ยอมลงมา เขาก็กลัวร่มเหมือนกันนะครับ เขาไม่ยอมลงมาตรงหนึ่งยึดสอง เอาแล้วครับ แยกตัวมาทางนี้ ค้ำขึ้นไปไม่ให้ลงมายึด ไม่ให้ลงมาเป็นหนึ่งยึดสอง เดี๋ยวเราจะลำบาก มานี่เราน่าจะตามมากิน ตามมากินคือตำแหน่งที่ดีที่สุด เพื่อป้องกันการเข้ามาต่อของเขา เขาให้สิทธิ์เราเลือกเรากินไปทางนี้ก่อน ให้เลือกกินทางนี้ กินไปทางนี้ก่อน โอเคครับ เขาเดินก่อนบ้างทีนี้ ขึ้นมาทางนี้ ไป มานี่ ไปครับ ขึ้นมานี่ ไปครับ ขึ้นมานี่ โอ้ สุดริมขวานะครับ นานๆทีจะเห็นคนเดินแต้มนี้นะ สุดริมขวา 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 นานๆทีจะเห็นคนเดินแต้ม หมากฮอสทรงนี้ ขึ้นไปเลย ขึ้นมาแล้วงานนี้ ไปทางนี้ครับผม มานี่ ไปทรงนี้ สุดริมขวา แต้มพวกนี้เขาเรียกแต้มเผื่อร่ม เผื่อร่ม เผื่อร่ม ขึ้นไปเข้ากิน เข้ากินเข้ามา ดิ่งมาทางนี้ ขึ้นมานี่ กินไปครับผม ต่อไปทรงนี้ ทรงไหนเอ่ยกินมาทางนี้เหมือนเดิมครับกินทางไหนก็คล้ายๆกัน ก็จะโดนกินกลับไปกลับมาเหมือนเดิม เอาละ เราอาจจะลำบากนิดหนึ่งอันนี้เห็นทิศทางที่เขาจะเดินแล้วตัวขวามือนะครับเขาจะต้องเดินลงมา นั่นแหละครับงานนี้ ตัวป่วนเลยเราต้องดัก <laughs> ตัวป่วนตัวป่วน ดีนะตอนมีเรายังมีตัว ริมขวาสุดมุมคู่อยู่นะครับ ไม่งั้นค้ำสูงเขาไม่ได้อีก เอาละครับคู่แข่งยอม เราเดินก่อนอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมานี่คู่แข่งน่าจะเป็นสุดริมขวาอีกแล้ว คิดว่าใช่ไหมหรือเปล่า มานี่ ตัดหน้าไหม ไม่ตัดไม่ตัดนะครับ มานี่เป็น5แต้ม เป็น5แต้มจ๋าเลยนะเนี่ย5แต้มจ๋าเลยครับงานนี้ นั่นเลยครับเข้าสูตรเป๊ะ เราเดินปุ้มรับ5แต้มออกเป็นย่อสั้น ออกเป็นย่อสั้นเดี๋ยวนะ ถ้าเดินทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ เราน่าจะบีบมุมดีกว่า ตอนแรกว่าจะเดิน center เปลี่ยนใจมาบีบมุมดีกว่า กินสองเราอ้าว ไม่ดีดอกเด้เนี่ยนะ <laughs> กินสองเราเฉยเลย ต่อครับผมต่อมานี่ กินสองเราเฉยเลย ขึ้นไปนี่ เขาเป็น5แต้มเขาเป็น5แต้ม เอาละครับผมได้สายยาวสวยๆแล้วงานนี้ ชนะเลยครับ ปราบ5แต้ม ไปเลย ไปเลย ไป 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 ขึ้นมานี่คู่แข่งยอมครับ ไปครับ คู่แข่งเดินก่อนบ้างมานี่ ไปตัดหน้านะครับผม มานี่ตัดหน้าเลย เราตัดหน้าไปเลย ขึ้นมาทรงนี้ ขึ้นไปนี่ มานี่ เป็นตัดหน้าทรงปุ้มเลยครับงานนี้ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ ตัดหน้าทรงปุ้ม ไปเป็นอุ้มปุ้มเลย ไปเป็นอุ้มปุ้ม ยึดสูงค้ำสูง เขาตั้งเป็นสามเหลี่ยม เขาตั้งเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไป มานี่ เขาตั้งเตรียมยิงถ้าเราออกนี่เขาแย่สาม เราออกนี่ดีกว่า ออกนั่นไม่ได้นะครับออกตัวล่างไม่ได้ แย่สามจวดเลย มานี่ครับวันนี้ที่แน่ๆก็ได้แนวทาง ปราบ5แต้มสวยๆมีช็อตสวยๆให้ชมนะครับ ปราบ5แต้ม5แต้มจริงๆก็เป็นแต้มเสมอนะไม่ใช่ว่าผมจะชนะตลอดนะครับ จริงๆถ้าคู่แข่งเดินถูกต้องทุกเม็ดทุกก้าว ก็เสมอกันได้ไม่มีทางแพ้นะครับสำหรับ5แต้ม เว้นแต่คู่แข่ง จะเดินผิดนะครับ ให้กิน1ตัว ในที่นี้ก็ขอยกตัวอย่างในกรณีที่เขาเดินผิดก็แล้วกันวันนี้ที่ได้กิน3ต่อสายยาวสวยๆนะครับ ที่ได้กิน3ต่อสายยาวสวยๆ ขึ้นมานี่ กินเข้าไป มานี่ เข้ากินสองเข้ากินสอง จะหลบหนึ่งหรือว่าจะหลบที่ว่าจะหลบสองหลบสอง เสียหนึ่งนะครับหลบสองเสียหนึ่ง ไปเข้าฮอต ตามไปกินข้างหลังตามไปกินข้างหลัง เข้ามาเข้าฮอต เราไปทรงนี้เขายังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ ด้วยประการทั้งปวงเลยแหละเข้าฮอตไม่ได้แน่ๆ ขึ้นมาทรงนี้ บีบเกมไปให้เขาเข้าฮอตไม่ได้นะครับ ยืนให้กินกินมาทางนี้ เข้าฮอตก็ เดินฮอตถอยหลังมานี่ ค่าฮอตซะก็จบนะครับ ไปนี่ กิน มานี่ ไปครับ ขึ้นไปเรา เขาเดินขึ้นมา ขึ้นไปเลยเรา เอาละมีงัดรูปแบบแปลกๆมาเดินดีมากครับคนนี้เดินไม่ซ้ำเลยนะ แกยังเดินไม่ซ้ำแบบเลยนะครับแสดงว่าแกเล่นได้หลายรูปแบบมาก แกเดินยังไม่ซ้ำแบบเลย ขึ้นมานี่ ไปนี่ มานี่ ไปทรงนี้เราจะคงสงสัยต้องตั้งเป็นสามเหลี่ยม งานนี้สงสัยต้องบี้ขึ้นไป มานี่ เป็นอีแมะเป็นอีแมะ เข้าสู่อีแมะแล้วครับท่านผู้ชม เตรียมตัวดูร่มถ้าหากสบจังหวะนะ เตรียมตัวดูร่ม เอาแล้วครับมาแล้วครับอีแมะจริงๆด้วย ไปแล้วครับงานนี้ ลงมายึด1ยึด2ปกติจะเดินมานี่นะครับน่านว่าแล้วนะครับต้องเดินมานี่ พอเดินมานี่ปุ๊บเราก็ขึ้นนี่ เตรียมให้เขาต่อ เอาไม่ต่อไปเอาทำไมต่อทรงนี้ดิ <laughs> จริงๆต้องต่ออีกตัวขวามือนะ ต้องต่ออีกตัวนึงอ๋อหรือว่าเขาจะร่มอ๋อ เขามีแผนการที่จะร่มตัวนี้ โอ้ยเราไม่รู้เรื่องเอง ให้เรามันไม่รู้เรื่องนี่หว่าเนี่ย กินไปทางนี้ครับท่านผู้ชมเอาแล้วงานนี้ งานจะเข้าผมนะเนี่ย งานจะเข้าผมไปนี่ เฮ้ยแกเล่นได้ลีลาดีนะ ได้ใจเลยแหละงานนี้ ได้ใจได้ใจ เข้ากินเราเฉยเลย ผมก็คงไม่ให้กินง่ายๆครับผม งานนี้ถ้าเราเข้าฮอตได้ก็เหมือนกับชนะไปแล้วนะครับ นั่นแหละครับแกก็ยอมไปแล้ว แกออกไปแล้วครับผม